สบายดีเนาะสบายดีทุกคนเนาะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Pele วิธีการเนาะมื้อนี้บ่ได้พาทุกคนมากินบ่ได้พาทุกคนมาเลาะเนาะแต่ว่าสิพาทุกคนมาเบิ่งวิธีการติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นเนาะนี่เลยเนาะแกะกล่องมาเป็นเครื่องทำน้ำอุ่นสีขาวสดใสนะเป็นรุ่นออกใหม่ของ Stiebel เนาะเป็นรุ่น ดี อี สี่พันห้าร้อย วัตต์เนาะจาก Stiebel Eltron ประเทศเยอรมันนั่นเองเนาะก็จะมีพร้อมชุดเนาะก็จะมาพร้อมเนาะชุดฝักบัวเนาะ
เสียบเลย
ฝักบัวเป็นสายสแตนเลสเนาะสายยาวเมตรห้าสิบแล้วฝักบัวจะปรับได้ห้าระดับเนาะซึ่งมื้อนี้เราจะมาติดตั้ง
เถิงเดี๋ยวอยู่ถุงยาง ถุงยางนี่
เบิ่งวิธีการติดตั้งเลยเนาะอ่านี่ก็จะเป็นฝักบัว
เออเอาอยู่เบาดอก
มีเบเกอร์เนาะแต่ว่าเพราะว่าลูกค้าให้ใส่เบเกอร์เนาะตอนนี้เพิ่นก็แล่นไฟมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะนี่ถึงจุดติดตั้งเรียบร้อยเนาะสามสายเนาะก็จะมีสายดินเนอร์ไลน์เนาะอ่าสามสายเนาะซึ่งสร้างเราก็คือพิษแสนห้าเนาะเพิ่นจะทำการติดตั้งด้วยตัวเพิ่นเองเนาะเออเพิ่นจะเชี่ยวชาญที่สุดเลยว่าซั่นเครื่องนี้เป็นเครื่องที่สองในชีวิตของเพิ่น <laughs> อ่าฮ่าฮ่านี่เนาะสายไฟก็จะติดมันอุ่นประมาณนี้เนาะหรือว่าแล้วแต่ลูกค้าจะติดเนาะเพราะว่าเพิ่นบ่อยากเจาะกะโหลกเราก็จะยับขึ้นให้เพิ่นเนาะแต่ว่าปกติก็จะติดประมาณนี้เนาะไปเบิ่งกันเลยปึ๊บนี่เนาะก่อนอื่นหมดเนาะเราก็จะหมายจุดอ่าติดแบกเกอร์ก่อนเนาะเพราะว่าเล่นไฟมาเราจะติดแบกเกอร์ให้เนาะนี่เนาะหมายจุดหมายหยังอ่าไม่ว่าลูกค้าจะให้อันเรา
ฮะ
บ่ให้เจาะกะโหลเนาะเราจะยับขึ้นให้เนาะตัวนี้เนาะ
เหลือกาได้บ่เป็นหยัง อ่าทำคำว่าอายถึง
อืมส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องเนาะเราจะมา
อืม
เบิ่งเนาะ
ตัวนี้ขายดีสุดแล้วตัวนี้มันถูก
อ่าเพราะว่าเครื่องมันจะเป็นเครื่องขาวๆใช่แล้วเนาะเออจะเราจะติดสลากเบอร์ห้าให้เนาะอืมเพราะว่าบ่ได้ติดมาแต่โรงงานตัวนี้เราจะได้ติดเองเวลาติดตั้งเนาะส่วนสลักเบอร์ห้านี่เราจะติดทางด้านซ้ายเนาะทางด้านซ้ายมือนี่เนาะประมาณนี้อืมทางด้านซ้ายมือติดลงไปเลยติดมือเดียวเนาะเพราะมือหนึ่งจับโทรศัพท์ถ่ายเนาะอืมบ่แม่นกล้องเลยโทรศัพท์อืมติดเข้าไปสวยงามเลยเดี๋ยวนี้ไขเข้ามาข้างในเนาะข้างในจะเป็นหม้อกิวลอนเนาะตัวนี้เนาะหม้อพลาสติกเนาะเพราะว่าจะเหมาะสมกับน้ำที่ว่าใช้อยู่เฮือนลูกค้าเนาะเพราะว่าลูกค้าเป็นน้ำบาดาลเนาะตัวนี้ก็สามารถตอบโจทย์เกี่ยวกับน้ำบาดาลได้ดีกว่าพวกหม้อทองแดงนะเพราะว่ามันจะทนการกัดกร่อนของปูนได้ดีกว่านั่นเองอันนี้ก็เป็นฝักบัวเนาะแล้วก็สายฝักบัว
เสียว
ฝักบัวก็จะเป็นสีขาวสดใสส่วนตัวนี้ก็จะเป็น
ยานหยัง
โย่
อ่า นี่เนาะข้างในก็จะเป็นคร่าวๆประมาณนี้เลยเนาะทุกคนเนาะอืมอันนี้ก็จะเป็นตัวจับฝักบัวนั่นเอง <laughs> อันนี้ก็เราก็จะประจันเจาะติดเพื่อติดเบรกเกอร์เนาะเพราะว่านี่เนาะเบรกเกอร์ก็ประมาณ สามสิบ แอมป์เนาะเพราะว่ากำลังไฟ สี่พันห้าร้อย วัตต์เนาะเพราะว่าเป็น สิบห้า แอมป์นี่รันแน่นอนเนาะอันนี้เอา สามสิบ แอมป์เป็นของ Panasonic อย่างดีเลยนะทุกคนนี่อันนี้ฝาครอบเนาะของนาโนอันนี้ก็เป็นการตอกนอนเนาะตอกเข้าไปเนาะดอนเบอร์เจ็ดเนาะเป็นดอกเบอร์เจ็ดเด้อ
เอาคนตีแล้วแล้วนะ
ตอนปั๊บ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 เรียบร้อยอื้อค้อนตีมาตำหลังบ่เป็นหยังตอกใหม่นี่นี่หลังจากนั้นก็จับเบเกอร์เข้ากับฝาเนาะที่เขาเจาะไว้เนาะหันเข้าไปเลยอ่าตอนนี้เราจะยามไฟเบิ่งเนาะเพราะว่าเราบ่รู้ว่าสายใดเป็นสายใดเนาะนี่สายสีแดงจะเป็นสายล่างเนาะเพราะว่ายามเบิ่งแล้วไฟมันขึ้นเนาะเป็นสีแดงเนาะ
มันจะยุ่งนะมันสายดิน
อืม โอเคหลังจากนั้นเนาะทางเปเล่เองก็จะเป็นการต่อไฟเนาะเออต่อไฟแบบบ่ต้องดับไฟเนาะต่อไฟเข้ากับตัวเบเกอร์เนาะบ่ต้องดับไฟก็ได้เพิ่นว่า
โตนี่
เปเล่วิธีการเทสเองเลยตัวนี้
เข้าต่อเข้าเคาน์เตอร์ใหญ่
นี่เนาะยังมีการยานหน่อยนึงเนาะบ่เป็นหยังเพิ่นบอกว่าบ่ต้องดับไฟก็ได้เดี๋ยวต่อตรงๆให้เบิ่งเลยตัดเลย
มึงเอาก็ได้ละเบล มึงเอาแดงเขาก่อน ตัดทีละเส้นตัวมึงไปตัดครอบสองตุ่ม
ตัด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 เออเรียบร้อยทุกคนตายแล้วกลับเข้ามาเนาะตอนนี้เนาะไฟสว่างสดใสแล้วเนาะพอไปตัดไฟเมื่อกี้ไฟดับอันนี้เขาจะมาเริ่มเนาะสายจะต่อสายเข้ากับตัวเครื่องก่อนเนาะก่อนที่จะไปติดกับฝาเนาะนี่เนาะเขาก็ติดเรียบร้อยเนาะก็จะมีสายดินเนาะเทิงเนาะเครื่องกลางที่เป็นสัญลักษณ์
มึงบ่เห็น
L คือล่าเนาะเขาใส่สายสีแดงเนาะส่วน N ก็เป็นสายสีดำเนาะอันนี้ก็จะให้พิษแสนห้าครับติดเข้ากับฝาอืมตัวนี้ก็จะประกอบสายเข้ากับรางเนาะไปที่เรียบร้อยแล้วตัวนี้จะเอาหม้อน้ำอุ่นติดใส่อืมวันนี้เนาะ
เอาสายไฟซอดเข้ากัน
อาจจะยุ่งยากนิดนึงเนาะเพราะว่าสายมันเป็นสาย C เนาะสายที่ค่อนข้างว่าได้มาตรฐานเลยแหละสาย
เอาสายไฟซ้อนซ้อน
C เนาะทุกคนมันจะแข็งนิดนึงเนาะจะติดตั้งยากนิดนึงแต่ก็บ่ลดลดละความพยายามของเพิ่นเนาะนี่เนาะก็ปล่อยให้พิเศษห้าเป็นคนเฮ็ดเลยเนาะมื้อนี้เนาะอืมเฮาก็จะบรรยายอย่างเดียวเนาะทุกคนเนาะเราจะปล่อยให้พิเศษห้าเป็นคนเฮ็ดเนาะเพราะว่างานมันง่ายเนาะเลยให้พิเศษห้าเป็นคนเฮ็ดเลยอ่าตอนนี้ก็ติดเข้าเป็นที่เรียบร้อยเนาะที่เหลือก็จะเป็นการเอาสายไฟเข้ากับเบรกเกอร์เนาะอืมเพราะว่าสายสีแดงคือสัญลักษณ์ L นะตัว L เนาะสายลายนะเนาะเพราะว่าประกอบเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ติดเข้าเบรกเกอร์เนาะมันจะคัตเตอร์ในการปาดเนาะเพราะว่า ก็แล้วแต่ความถนัด อ่าส่วนตัวนี้ก็จะเป็นการประกอบฝักบัวเนาะนี่เนาะจะเป็นสองส้นเนาะบางคนก็จะติดบ่ถึกเนาะแต่ว่าตัวนี้จะเป็นอ่าเป็นการติดเข้ากับอ่าก้นของหม้อน้ำอุ่นเนาะส่วนส่วนตัวยาวๆนี่จะติดเข้ากับอ่าฝักบัวเนาะอืมส่วนฝักบัวเนาะหลายๆสร้างเนาะที่ว่าไปติดเนาะก็จะจะเขียนเทปเนาะแต่ว่าสิ่งที่ถูกหลักสุดๆก็คือบ่ต้องเขียนเทปเนาะเราจะเอาซิมยางกันน้ำใส่เนาะแล้วก็หั่นเข้าฝักบัวเลยบ่ต้องหั่นแน่นหลายเนาะพอตึงๆมือก็โอเคแล้วเนาะน้ำก็จะบ่ซึมออกแล้วนี่เลยเนาะหั่นใส่ประมาณนี้นี่หั่นมือเดียวก็จะยากนิดนึงนะทุกคนเนาะเออก็หั่นประมาณนี้แหละอืมหั่นฝักบัวซื่อเนาะอืมอันนี้ส่วนอีกด้านหนึ่งเนาะเราก็จะไปหั่นเข้ากับก้นของหม้อน้ำอุ่นนั่นเองเนาะนี่เนาะมันจะมีอันขาวๆนี่เราเอาออกก่อนนะอือ
อยู่ที่เฮ็ดมือบ่สิดอก จังซี่แล้วแหละ ต้องใส่หมวกตัวใหญ่เนาะ
อือสองส่วนนี้เอาออก จากนั้นเราก็เอาฝักบัวไปเสียบไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวมันจะตกแตกอือหือถ่ายมือเดียวเลยทุกคนนี่เนาะหั่นเข้าเลยเนาะบ่ต้องแน่นหลายเนาะพอตึงๆเนาะถ้าแน่นหลายเดี๋ยวมันจะแตกอืมเอาหลังจากนั้นเราก็จะประกอบไฟเข้าเลือดสายดินเนาะเพราะว่าติดมาเรียบร้อยแล้วเนาะสายลายกับเนินเนาะเลือดสายดินเนาะอืมตอนนี้ก็เอายัดเข้าไปเลยเนาะ <laughs> สายดินนะตัวนี้เนาะปกติก็จะเป็นสีเขียวเนาะแต่ว่าแล้วแต่เฮือนเนาะเฮือนใดแล่นสีใดก็เอาสีนั้นใส่เนาะนี่เนาะใส่เข้าไปหั่นให้แน่นเนาะทุกคนอ่าหลังจากนั้นเราก็จะประกอบฝาเข้าเนาะประกอบฝาครอบอ่าตัวนี้จะเป็นเบรกเกอร์ก่อนเนาะอืมมันบ่เข้าเนาะบ่เข้าก็ประกอบ
เอาตัวนึงใส่ก่อน
ฝาหม้อน้ำอุ่นก่อนเนาะอืมตัวที่มันแล้วแล้วไปเลยวิธีการจัดการเองเนาะอืมส่วนตัวยากๆให้พิเศษห้าเป็นคนเฮ็ดอ่าเอาขี้มาว่าซั่นอืมเราจะแปลงสายไฟให้เป็นระเบียบให้หมดเนาะหลังจากนั้นก็บิบิฝาครอบเนาะเพราะว่ามันจะมีสายไฟสอดออกมาเนาะซึ่งมันจะอัดบ่เข้านั่นเองเนาะเราจะบิสายไฟมันออกตอนนี้ก็บิออกไปเนาะอืมเทื่อที่หนึ่งบ่ได้เทื่อที่สองบ่ได้เทื่อที่สามต้องได้แล้วล่ะมันก็จะยากหน่อยหนึ่งเนาะทุกคนยัดเข้าไปยัดเข้าไปหลังจากนั้นเราก็จะเปิดน้ำเนาะ
น้ำสิแห้งมัน
หลังจากประกอบฝาเขาแล้วเราจะเปิดน้ำเนาะเพื่อให้มีน้ำสะล้าง ຂີ້ຝຸ່ນຫຼືວ່າຂີ້ເຫຍື້ອແມ່ນຫຍັງເນາະ ໃຫ້ອອກໄປໝົດກ່ອນ ແລະທີ່ສຳຄັນກໍຄືໃຫ້ຕົວໝໍ້ຂອງໝໍ້ນ້ຳອຸ່ນເນາະ ມີນ້ຳຢູ່ໃນກ່ອນເນາະ ມີນ້ຳຫຼໍ່ລ້ຽງຢູ່ໃນໝໍ້ກ່ອນເນາະ ເພື່ອບໍ່ໃຫ້ຮີດເຕີຂາດນັ້ນເອງເນາະ. ເຮົາຈະເປີດໄວ້ປະມານ ໜຶ່ງ ນາທີ ຫຼືວ່າ สอง นาทีก็แล้วแต่เนาะ หลังจากนั้นเราก็จะเปิดเบรกเกอร์ขึ้นเนาะทุกคน แล้วก็เปิดเครื่องเนาะ นี่ถ้าเปิดเครื่องแล้วเนาะ ไฟมันจะโซขึ้นมาเลยเนาะ สีขาวหรือว่าสีเหลืองนั่นเองเนาะ
สำเร็จ
แล้วหลังจากนั้นมันก็จะค่อยๆอุ่นขึ้นมาเนาะ
ฮะ
อืม
นี่แหละไปถาม
ตัวนี้บอกเลยเลยว่า
มันเริ่มนับควายลอง
ฮ้อนหลายเนาะทุกคนฮ้อนหลาย
นี่แหละ เออ
เพราะว่าน้ำเฮือนลูกบ้านลูกค้าบ่ค่อยแห้งเนาะ เราจะ
แต่ว่าห้องแล้วเนาะ
แบบบอกแนะนำให้ลูกค้าบ่ต้องเปิดหาขึ้นจำหลายเนาะ อืม แล้วตัวนี้เราจะเทสระบบเซฟตี้ตัดไฟเนาะ มันซึ่งมันอยู่ทางด้านข้างเนาะ ซึ่งก็ปลอดภัยดีเนาะ อืม จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะทุกคน บาย.